โอเค สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ JoonnerMy ครับ คลิปนี้นะครับ เราจะมาเปิดกล่องสุ่มพิมรี่พายกัน <laughs> เราเล่นเราเล่นนะครับ ไม่มีปัญญาซื้อหรอกนะครับ พอดีวันนี้ครับมีของมาส่งที่บ้านนะครับ ซึ่งก็โหต้องบอกเลยว่ากล่องใหญ่มากๆเลยทีเดียว ของชิ้นนี้นะครับคาดว่าน่าจะมาจาก ดิสนีย์ Thailand นะครับที่ส่งมาให้ คือก่อนหน้านี้ก็ส่งมาให้กล่องนึงแล้วนะครับ ของเล่นมากมายเลยเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งครับที่ครั้งนี้พี่เขาก็ส่งมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นของขวัญสวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดกล่องสุ่มดิสนีย์กันนะครับ ว่าข้างในนี้จะมีอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ แกะเลยนะ มิกกี้เมาส์เหรอ แทนแทนแทนมิกกี้เมาส์ครับ นี่ อ่ะดูดูกล่องก่อนนะฮะ นี่ข้างๆเป็นสีสีฟ้านะครับ เอ่อสีชมพู สีม่วงแล้วก็สีแดงนะครับมิกกี้เมาส์นะครับผม มิกกี้เมาส์ทั้งเซตเลยครับ จากดิสนีย์นั่นเองนะครับ หรอ พี่ส่งมิกกี้เมาส์มาให้ผมจริงเหรอ ผมมันต้องฮอกอายสไปเดอร์แมนอะไรอย่างนี้นะครับ อ๋อรู้แล้วกล่องสุ่มไง เออ มันก็แบบ random มาว่าใครจะได้เผอิญว่าผมก็ได้อันนี้อย่างนี้เหรอ เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับว่าข้างในนี้จะมีอะไร คือกล่องค่อนข้างเบานะครับ ค่อนข้างเบา คาดว่าน่าจะเป็นเสื้อผ้าแหละ เพราะว่าพี่ก็ถามเอาไซส์ไซส์เสื้อไซส์อะไรไปนะครับ โอเค อ่ะ ข้างในนี้ครับก็จะมีประมาณนี้ อันนี้คือ อ่ะ ดูนี้ก่อนละกัน อันนี้น่าจะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นหมอนนะครับ หมอนมีซิป น่าจะเป็นหมอนผ้าห่มนะครับ ที่แบบว่ารูดซิปออกมาเนี่ยเนี่ย มันจะมีซิปตรงนี้ พอดีมันยังติดมันติดนี้อยู่ ผมยังไม่อยากแกะนะ แกะไม่ออกนะครับ น่าจะเป็นหมอนผ้าห่มนะครับ หมอนผ้าห่ม เอ่อ อุ้ยติดเสื้อ หมอนผ้าห่มรูปตัวอะไรนะ ทิกเกอร์เหรอ อันนี้เป็นมิกกี้เมาส์ครับ เป็นโอ้ มีสไปเดอร์แมนยังไง มีสไปเดอร์แมนอยู่ด้วย เป็นกระเป๋านะครับผม เป็นกระเป๋าเล็กๆ เอาไว้ใส่อะไรอ่ะ ของผู้หญิงอ่ะ ใส่พวกเครื่องสำอางสำอางอะไรพวกเนี้ยฮะ อันนี้เป็น เป็นถุงผ้านะครับ ที่โลกของเราปัจจุบันนี้ก็รณรงค์กันอยู่นะครับ ถึงการใช้ถุงผ้าเนาะ ไม่ใช้พลาสติก อันนี้ก็เป็นถุงผ้านะครับ เป็นแบบมีซิปนะฮะ เป็นกระเป๋าผ้าดีกว่า อย่าเรียกว่าถุงผ้าเลย มันไม่ใหญ่มาก โหนี่เราชำแหละชำแหละของเขาแบบโอ้โห มีทั้งแบบสะพายนะครับแล้วก็แบบถือเนาะ ต่อมา อันนี้เป็นเหมือนกล่อง อ่ะเป็นกล่องกักเก็บความร้อนนะครับแต่ว่าไซส์มันจะเล็กๆนิดนึง อ่าประมาณนี้ ต่อมาเป็นอันนี้เป็น แกะเลยแล้วกันเนาะคืออะไรวะ น่าจะเป็นที่ฉีดอะไร something นะครับ เป็นที่ฉีดอะไรบางอย่าง โอ้แกะออกหมดเลย เป็นส อ๋อ เป็นที่ฉีดแอลกอฮอล์เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เอาไว้ฉีด ฆ่าเชื้อโควงโควิดอะไรพวกนี้นะครับ โอเค อันนี้มีเสื้อ ที่เขียนคำว่าสวัสดีเป็นภาษาไทยเอาไว้นะฮะ เสื้อสีขาวดีสนีย์นะครับ ไซส์ M ผมน่าจะใส่ได้ไหม น่าจะได้แหละ ตัวไม่ใหญ่มาก อ่ะภาษาภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับสวัสดี สุดท้าย แต่ยังไม่ท้ายสุด โอ้อันนี้น่าจะเป็นกระเป๋าผ้าจริงๆแล้วแหละ กระเป๋าผ้าแบบว่าเดินช้อปปิ้งแบบ ซื้อของจริงจังอ่ะซื้อของแบบเยอะๆอ่ะ โอ้แกะเลยแกะเลยแล้วกัน พอพอดีดึงมันแล้วมันฉีกพลาสติกมันฉีกออกมาเลยอ่ะ ว้าว พี่ผมไม่ถนัดจริงๆพี่ส่งมิกกี้เมาส์มาให้ผม จำไม่ได้แล้วว่าชื่ออะไรคนนี้อ่ะอ่ะอันนี้เป็นกระเป๋าผ้านะครับผมที่เหมือนกับจะมีตีนตุ๊กแกเป็นแบบเออโอเคนะ เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมีตีนตุ๊กแกคอยปิดคอยเปิดไว้นะครับเอ่อข้างในก็นะมีกระเป๋าเล็กอีกอันหนึ่งนะครับเอาไว้ซ่อน ตังเมียเนาะ <laughs> เอาไว้ซ่อนตัง อ่ะ เห็นไหมฮะ โอเค อันนี้ก็คือกระเป๋าผ้านะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็คือสติกเกอร์ ที่เหมือนกับว่า อ่าจะเอา เอาไว้แบบรีดใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ นะครับ ก็สองชุด หมดแล้ว หมดแล้วนะครับก็หมดกันไปแล้วนะครับสำหรับกล่องสุ่มของ ดีสนีย์นะครับก็ขอขอบคุณทางดีสนีย์ประเทศไทยมากๆนะครับที่ส่งของขวัญกล่องสุ่มสวัสดีปีใหม่มาให้นะครับขอบคุณมากๆเลยครับทีนี้เขาส่งของมาเราก็ต้องขายของให้เขาใช่ไหมเอ่อยังไงดีอะก็ยังไงอย่าลืมไปติดตามผลิตภัณฑ์ในเครือของดิสนีย์กันแล้วกันนะครับมีเยอะแยะมากมายเลยเนาะเขาก็ทำแบบเนี้ยทำทุกอย่างแหละ กระโปรงกระเป๋าหมอนผ้าห่มที่ฉีดแอลกอฮอล์นะครับ รวมไปถึงภาพยนตร์ด้วยนะครับ ที่เป็นแบบ mainstream ของทางดีสนีย์เนาะไม่ว่าจะเป็นพวกมิกกี้เมาส์พวกมาเวลทั้งหมดนะครับ ที่ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าฉายแล้ว SpiderMan No Way Home นะครับ แล้วก็ใน Disney Plus Hotstar Thailand Hawkeye อี พี สุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้สำหรับการเปิดกล่องสุ่มของดีสนีย์นะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานของทางดีสนีย์ด้วยนะครับที่ส่งกันมานะครับ ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ก่อนจากกันไป ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน JoonnerMy เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมไปแล้ว สวัสดีครับ